ครับสวัสดีครับโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่โปรดติดตามโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีที่โทรมาสั่งโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีที่เชื่อใจวางใจโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับนี่วันนี้ส่งนกไปหนึ่งตัวครับนี่ ครับเพิ่งจะได้ส่งครับ <laughs> นี่ครับแล้วก็มีกรงแน่นๆหนาๆแข็งแรงทีครับนี่ตูนสิบหกครับนี่ลูกนี้แน่นหนา อันนี้ส่งไปพร้อมกรงครับนี่ไปจังหวัด นครราชสีมาครับอำเภอปากช่องครับนี่ขอขอบพระคุณมากครับที่เชื่อใจวางใจโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับนี่พะเนียดสวยๆชานหักครับเมตรสิบห้าครับลูกนี้นี่ใช้งานได้เลยครับนี่นี่ชอบแล้วโทรหาโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีจะได้จัดส่งโอนจริงส่งจริงครับไม่ได้โม้อย่าลืมโปรดติดตามโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับ สวัสดีครับย้ายค่ายไปหนึ่งตัวครับวันนี้ ลูกปลาครับนี่เก่งๆมันมาลูกนะครับ ขอขอบพระคุณครับ อย่าลืมโปรดติดตามโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับโอนจริงส่งจริงไม่เลยโม้ตัวไหนตัวนั้นครับ สวัสดีครับ เอาไปเล่นลมหนาวครับ